สวัสดีครับวันนี้จะพามา ชมพระเอกรูปหล่อของเรานะครับพลายคำแก้วนะครับพ่อใหญ่คำแก้ว ตอนนี้ได้ตกมันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเอาหญ้าเอาอาหารให้นะครับ คือล่อนะครับอีกคนหนึ่งก็ล่อผมยืน ล่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขา มาฝั่งนี้เพื่อที่จะ ไม่ต้องไปไล่คนกวาด ทำความสะอาดที่ผูกเขานะครับ เก็บมูลเก็บอะไรเขานะครับ เพราะว่าดูด้ามคลาดก็พอครับด้ามคลาดยังยาวเลยครับยาวมากเลยด้ามคลาด ว่าขนาดด้ามยาวขนาดนั้นยัง อะไรไม่ได้เลยครับ ยังกวาดไม่ได้เลยทำไมถึงรู้ว่าช้างตกมันบางคนอาจจะไม่รู้ว่าช้างตกมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ดูตรงขมับตรงแก้มนะครับ มีน้ำมันไหลออกมานะครับนะ น้ำมันไหลออกมาแล้วก็ตรงลึงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายซูมตรงลึงให้ดูนะครับ ออกที่ลึงนะครับ ที่เห็นเปียกเปียกอยู่นะนะครับ ตรงลึงเขานั่นคือ น้ำมันนะครับ ที่เขาออกตรงลึงออกตรงอวัยวะเพศเขานะครับนะ โซ่แล้วก็ตีปลอกตีโซ่อย่างดีนะครับ ใส่ตะเกินอย่างเยอะครับใส่ตัวยูนะครับตัวล็อก ไว้อย่างดีนะครับ เพราะว่า ตกมันไม่รู้เขาจะหยุดตอนไหนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ดูอาการแล้วก็ประมาณสัก 3-4 เดือนได้ครับตอนเนี้ย ผมว่าไม่หยุดง่ายแล้วเพราะว่าเขาอ้วนมากไง อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเขานะครับ ถ้าเขาอ้วนมากสมบูรณ์มากเขาก็ ตกมันหยุดช้าครับ ถ้าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยตกมัน นานนะครับตอนนี้ก็ เรียกมาทางนี้มา เราล่อยืนนั่งล่อถ่ายอยู่ทางนี้นะครับ เพื่อที่จะให้คนอีกฝั่งหนึ่ง ได้กวาดได้เก็บกวาดขยะที่เขากินเศษอาหารที่เขากินเหลือนะครับ ออกมานะครับ แต่ถ้าพอเขาตกมันมากๆ คือ น้ำมันอาบแก้มตอนนั้นคือบางทีเข้าไม่ได้ก็ ไม่ได้ทำความสะอาดแล้วครับเพราะตอนนี้ก็ยังพอทำความสะอาดได้ พอถึงตอนนั้นก็ไม่ได้เก็บ ทำความสะอาดเก็บมูลอะไรแล้วครับ ก็ปล่อยธรรมชาติเลยให้เขานอนทับอยู่งั้นเลย เพราะมันเข้าไปทำความสะอาดไม่ได้ก็ เราก็ไม่ต้องเข้านะครับอันตรายเสี่ยงกับชีวิตของเรา เสี่ยงกับชีวิตของเรานะครับ ก็เลย เพราะว่าช้างตกมันเนี่ยอันตรายมากนะครับเขาจะไม่รู้จักควานจะไม่รู้จักใครเลย ตอนนี้คือถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนคนบ้าแล้วหัวบ้าแล้ว เราก็ เอา บางทีก็บางเชือกก็เอาอาหารเอาน้ำให้กินยากนะครับ เห็นแค่ คนเดินผ่านนี้ก็วิ่งไล่คนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มี นี่ก็จะพามาดูการเตรียม มาดูห้องครัวของ ทีมงานช้างป่านะครับกำลังเตรียม อาหารไว้ขายอาหารออนไลน์ให้กับน้องช้างตกงานนะครับ เตรียมผลไม้นะครับ เตรียมอาหารขายให้กับช้างตกงานนะครับกำลังเตรียมอาหารอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังวุ่นนะครับกับการทำห้องครัว
ชี้แจงการล้างของเราหน่อยค่ะ ว่าเราล้างยังไงสะอาดไหมให้ช้างกินแล้วจะเป็นอะไรไหม
การล้างของเราก็จะล้างกับไอ้เห็นสีดำๆอยู่นั่นคือถ่านนะครับเนี่ย ใส่ไว้น้ำ ไว้สำหรับดูดซับสารพิษ
ดูสารพิษเวลาช้างกินไป
แล้วก็จะมีเกลือใส่ด้วยนะครับ
ใช่
ผสมกับเกลือแล้วก็จะล้างอีกน้ำหนึ่ง
สะอาดมากค่ะสะอาดมาก
สองน้ำนะครับสามน้ำนะครับ ล้างหลายขั้นตอนนะครับความปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะครับ FC ของเราก็มีนะครับข้างหลังนี่2ตัว ผู้จัดการทีมงานช้างป่า FC นะครับ แล้วก็กำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมอาหารไว้สำหรับน้องช้างนะครับ ท่านใดที่ เข้ามาติดตามก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยให้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับอาหาร
กดแชร์กดไลค์ช่องไหนคะ
ช่อง ช้างสุรินทร์กับทีมงานช้างป่า Thailand Mahout นะครับมีหลายช่องนะครับ แล้วก็คุณตาคำแก้วนะครับกำลังตกมันอยู่ตอนนี้กำลังหมดนี่คือกองอำนวยการนะครับ กองอำนวยการทีมงานช้างป่านะครับเนี่ย มัดเชือก ขึงไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของทีมงาน เผื่อมีคนเข้าไปใกล้นะครับ น้องนี่ก็มีเป็นช้างตกงานมาจากที่อื่นนะครับ ช้างตกงานจริงๆนะครับไม่ใช่ มาแอบอ้างนะครับ น้องก็น้องกำแพงนะครับน้องกำแพงก็คือผูกอยู่นี่ประจำนะครับมาช่วยให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆ ที่เอา ช้างมาขายอาหารนะครับเพราะว่าน้องช้างก็ตกงานนะครับเนี่ยน้องเนี่ยตัวเล็กเนี่ยคือพลายจิเหลินนะครับ น้องจิเหลินเนี่ยตกงานมาจาก ภูเก็ตนะครับเนี่ยตกงานมาเป็นปีแล้วครับ ที่เห็นงานใหญ่ๆคือ คุณตาคำแก้วนะครับคุณตาคำแก้วเนี่ย ช้างอยู่ในโครงการนะครับแต่เอามาเพื่อมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ คุณตาก็เก๋แล้วนะครับก็เผื่อคุณตาจะได้กินอาหารเสริมบ้างนะครับจะได้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ น้องจิรันนะครับน้องจิรันก็สวัสดีครับ
ครับหน่อยเร็วครับเร็ว ครับสวยครับหน่อยครับเร็ว ครับ
ขับสวยครับขับสวย เนี่ยน้องตกงานมาจาก
ครับหน่อยเร็ว
ภูเก็ตนะครับ
ครับ
ตาคำแก้วนะครับเนี่ย ตาคำแก้ว ก็ช้างอยู่ในโครงการนะครับแต่ก็มาครับเพื่อที่จะมาช่วยให้กำลังใจ ลูกๆหลานๆนะครับ เพื่อคุณตาจะได้กินอาหารเสริมกินผลไม้กับเขาบ้างนะครับ คุณตาก็เก๋แล้วนะครับ ที่เห็นนู้นก็คือน้องลำไยนะครับน้องลำไย ตกงานมาจากเชียงใหม่นะครับ น้องลำไยของเราก็ตกงานมาจากเชียงใหม่นะครับ น้องลำไย ตกงานมาจากเชียงใหม่ ปีกว่าแล้วครับ ตั้งแต่โควิดรอบแรกนะครับ เนี่ย น้องลำไยนะครับ อีกเชือกนะครับเนี่ยน้องไมโครน้องไมโครก็ตกงานมาจาก พัทยา น้องไมโครนะครับ ตกงานมาจากพัทยา นี่ก็น้องมาลินะครับ ตกงานมาจาก ภูเก็ตนะครับ เนี่ย น้องมาลิ ก็ท่านใดก็ช่วยเข้ามาติดตามก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเผื่ออยากได้ทำบุญทำกุศลกับช้างตกงานก็ร่วมได้นะครับ ผม นะครับร่วมได้นะครับกำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะครับ ตอนนี้ กำลังเตรียมพื้นที่กำลังวุ่นนะครับ ที่เห็นอยู่คือห้องครัวนะครับนั่น ทีมงานช้างป่านะครับ
มาลุนมา
นี่นะครับพลายนะครับ
ขอบคุณครับผม
ช้างป่า
ภาษาไทย
กำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะครับ เตรียมพื้นที่
ขี่ใส่จะได้ถนัดเนาะขี่ใส่
เตรียมพื้นที่อยู่นะครับ
ยังว่าขี่ใส่
โอ้แต่หัวแบนนี่เขียนสวยเลยครับถ้าเป็นหัวแบน
แม่นเป็นหกแบนนี่แม่นนี่
เออหัวแบนเขียนสวย
ขมักขมุ่น วุ่นวายกันอยู่นะครับตอนเนี้ย ตะกร้าละ50 บาท
ครับแล้วคนหัวเฮ็ด
ตะกร้าละ50 บาทนะครับ อาหารก็หลากหลายนะครับหลากหลายเมนู หลากหลายเมนูนะครับ อาหาร ตอนนี้ก็มีช้างนะครับมีแต่ช้างเยอะนะครับ ทีมงานนี้ ของเราช่วยช้างถึงช้างจริงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ช่วยช้างถึงช้างจริงครับ ทีมงานช้างป่า ท่านใดที่อยาก มาเอาอาหารให้กับตัวเองก็ให้กับมือเองก็มาได้นะครับมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ ทีมงานช้างป่าอยู่สายการบินไทยนะครับ คุณตาคำแก้วนี่คือกองอำนวยการนะครับคุมอยู่แถวนี้นะครับ ผู้คุม ตกมันออกแล้วนะครับ เนี่ย พอตกมันก็เห็นคนเห็นพวกพี่น้องมาเยอะก็ยืน งงแล้วมั้งครับ โอ้มาทำอะไรเยอะจังวะ ไม่เคยเห็นคนเยอะไม่เคยเห็นช้างเยอะอย่างเงี้ยตรงเนี้ย เราก็อยู่ในป่าป่าก็ป่าจริงนะครับ ของทีมงานช้างป่าก็อยู่ในป่าจริงนะครับ ผม ท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กด ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม